ครับ Stop Bike วันนี้ได้มีโอกาสมานั่งคุยกับช่างบอมครับ เข้ามาหาช่างบอมหลายครั้งแล้ว แต่ไม่เคยมานั่งคุยในเรื่องของความเป็นมาของช่างบอมสักทีว่ากว่าจะมาเป็นช่างบอมวันนี้ เขามีจุดเริ่มต้นมายังไง วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาคุยกับช่างบอมแบบเต็มๆแล้วอ่ะครับ ช่างบอมครับ ก่อนที่จะมาเป็นช่างในวันนี้ ก่อนนี้เรา ที่ผมทราบมาก็คือเคยเป็นตัวขี่มาด้วย
ใช่ครับ
นะครับ จุดเริ่มต้น ตอนนั้นมันเป็นยังไง ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่วงการของวงการ drag bike เนี่ยครับ
แต่เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนผมก็เหมือนผมชอบรถอะทำรถแล้วผมก็
ครับ
test ตามท้องถนนไปแข่งตามท้องถนนอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ไปเอารถออกมาก็เหมือนเด็กแว้นทั่วไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ในท้องถนนทั่วไปแล้วทีนี้พอดีผมไปทำเอารถเอาเครื่องไปให้พี่สมชายโซ่ทำ
สมชายเอสโซครับ
สมชายโซ่ ครับน่าอาจารย์ผมก็เลยเอารถไปให้เขาทำ แล้วทีนี้ผมก็ทำเสร็จมันก็มาวิ่งตามท้องถนน ตามท้องถนนตามท้องถนนอะไรมันก็แบบว่าแล้วทีนี้ก็เห็นเราขี่ตามท้องถนนด้วยอะไรเงี้ยพี่สมชายเขาก็แบบว่าเอ้ย
ครับ
เดี๋ยวลองไปขี่ในสนามไหมอะไรแบบเนี้ยเออเองน่าจะพอขี่ได้เออมีทักษะอยู่ก็ไปขี่
อืม น่าจะขี่ได้ อืม
ผมก็เลยทีนี้ผมก็เลยเข้าสนามเสร็จผมก็ไปเวลาไปแข่งรถแข่งอะไรก็เราต้องทำด้วยเราไม่ได้ขี่อย่างเดียวอะ
อืม
เราก็ต้องถอดทำเปลี่ยนสเตอร์ทำนู่นทำนี่ก็คือต้องช่วยเขาทำเราก็ต้องรู้อาการรถด้วยเพราะไม่งั้นเราจะตอบเขาไม่ได้ไง
ครับ ครับ
เราจะตอบพี่สมชายไม่ได้เวลาเขาถามว่า
อ๋อ
รถอย่างนี้เป็นยังไงน้ำมันมันลึกไหมมันในเกียร์มันดีไหมอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องศึกษาตรงนั้นตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องเราตอบไม่ได้ขี่อย่างเดียว
ครับ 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 อื
ตอนหลังมันก็เลยเริ่มเวลาเรา
ม
แพ้เขามั่งอะไรมั่งเราก็ต้องแบบเฮ้ยต้องเก็บอาการเก็บอะไรแหละ
อ๋อ ก็กลับมาศึกษา
ว่าต้อง ใช่ต้องศึกษาแล้วเราก็จะได้บอกให้เขาถูกเขาก็จะแก้รถให้เราต
ครับ
รงจุดแต่ก่อนก็ไปขี่ ผมก็เลย เออทีนี้มันก็เลยเริ่มเรียนรู้มาเรื่อยๆเวลาเขาให้เปลี่ยนสเตอร์ทำนู่นทำนี่เราก็เซ็นรถเองอ่ะ พอพี่สมชายเขาก็จะเป็นระเบียบหน่อย
อ๋อ ครับ
เวลาจะทำรถจะแข่งรถเขาก็ให้เราเช็ครถเองว่า รถมาจอดว่าน็อตเบรกน็อตอะไรเงี้ยคือให้เราหยิบเครื่องมือเราเช็ครถเฉพาะรถเราอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
เขาทำรถแข่งเราก็ไปเช็ค น็อตเบรกน็อตล้อน็อตสเตอร์ว่าเราเช็คเราขี่เองอ่ะเราต้องเช็คเองให้เขาเช็คเองเราก็ไม่รู้เราก็ขี่ความมั่นใจเราอะพี่
อืม ครับ
แล้วก็เช็คไขน็อตปั๊มน็อตจานน็อตอะไรแบบที่มันจะหลุดที่มันจะอันตรายอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
เขาก็ให้ผมขี่
รุ่น แรกที่ขี่ในสนามตอนนั้นเป็นรุ่นอะไรครับ
X Speed 2 วาล์ว Open ครับ
XP 2 Wow Open
ใช่ครับ
ก็เป็นรถ
พี่สมชาย
ของพี่สมชายเอง
ใช่ครับ
โอ้โห ตอนนั้นจับรถครั้งแรกในสนามเป็นไงบ้างครับ
ขับรถจับรถครั้งแรกน่าจะได้ประมาณที่สองนะสนามแรกอ่ะ
โอ้
ผมก็แข่งปีหนึ่งอ่ะ ก็มันก็ติดทุกสนามนะ
ครับ
ปีหนึ่งก็ติดรายการอะไรนะ แม็กซิมัมอะไรอ่ะ 25
ครับ Maximum
ก็ติดมีติด ก็ตอนนั้นมันแข่งได้กี่สนาม7-8สนามก็มี ได้ที่หนึ่ง
ครับ
ที่หนึ่งสนามหนึ่งแล้วก็ติดที่สองที่สาม
ครับ
ที่สี่อะไรก็ติดอยู่เงี้ยแต่ก็ติดทุกสนาม
อืม
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าแล้วท่านี้ มันเป็นยังไงนะ เขาพี่สมชายทำแล้วตอนนั้นอะไรมันแข่งรุ่นไหนหรือว่ามันปัด ปัดรุ่นหรือยังไงผมก็จำไม่ได้
ครับ
ทีนี้ผมก็เลยมีรถของตัวเอง แล้วผมก็ไปทำงานโรงงานเนี่ยทั่วไป
อ๋อ
เวลาทำงานโรงงานเสร็จมันก็แบบเบื่อพี่
ครับ
มันต้องเข้าออกเป็นเวลานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมก็เบื่อ
อ่าต้องตอกบัตรอะ รู้สึกไม่ใช่ตัวเราแล้ว
ใช่ทีนี้ผมก็ลองมาทำรถผมเอง ทำรถผมเองก็ลองทำจำพี่สมชายมาบ้างเราเคยไปอยู่กับเขาเราก็จำเขามา
อืม ครับ
จำเขามาเสร็จเราก็มาลองทำรถเราเอง
อืม
มาทดรถเราก็ทำรุ่นเดียวรถเราก็ทำรุ่นเดียวกับที่เราขี่แหละแต่เราไม่ได้ขี่แล้ว
ก็คือตอนนั้นสองวาล์ว
ใช่ครับ
สองวาล์ว open นั่นแหละครับ
ใช่ครับทำก็ลงรายการ
อืม
ก็น่าจะเนี่ยแหละรายการแม็กซิมัมอะไรเพราะว่าผม
เนาะ
เลิกขี่มาก็ไม่นานเพราะว่าผมก็มาทำรถตัวเองเลย
เข้าไปทำโรงงานอยู่กี่ปีนะครับ
น่าจะปีหนึ่งได้ครับ
ปีหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วเพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าในยุคนั้นมีรายการแข่งอยู่ไม่เยอะ
ใช่
เนาะ
เดือนหนึ่งมีครั้งหนึ่งเงี้ยมันก็นานอ่ะพี่ไม่ให้มีเยอะเหมือนแถวนี้
ครับ ครับ ตอนนั้นทำ
ตอนนั้นผมก็น่าจะทำโรงงานอยู่แหละที่ผมไปขี่รถอ่ะ
ครับ อืม
แต่มันแข่งวันอาทิตย์ไงเราก็หยุดอยู่แล้ว
มันแข่งวันอ๋อ ทำสองวาล์วตอนนั้นก็คือทำแค่รุ่นเดียว
พี่สมชายทำสองวาล์วแล้วเนี้ยผม กลับมาทำแล้วผมมีโซนิกอยู่รถผมอะรถผมเองอะ
อ๋อ
ก็คือเนี่ยในรูปเนี่ยแหละที่พี่รถโซนิกของผมเองก็ขี่ใช้งานทำงานแต่พันนี้เราก็จำเขามามั่งดูเขามามั่งเราเป็นคนขี่เป็นช่างทำรถ
ครับ อืม อืม
เราก็เลยเอารถเราเนี่ยแหละตัดทำเลย
เออผมถามนิดนึงย้อนกลับไปนิดนึงช่างบอมเรียนจบช่างมาหรือเปล่าไม่เรียนจบช่างด้วย
ไม่ จบแค่ม.3 พี่
อ๋อเหรอ
ไม่จบแต่ผมชอบรถไง
ครับ
ชอบรถชอบความเร็วเพราะแต่ก่อนผมก็ไปขี่ แบบถนนเถื่อนก็ว่าแว้นอะไรเงี้ย
เออก็คือมันปกติอะเมื่อก่อนสนามมันไม่ได้เยอะเหมือน
ใช่เด็กแว้น ไม่เยอะไม่มี
ไม่เหมือน
มันมีแต่มันก็ไม่ให้ไป
สมัยนี้
test ไปแว้นในสนามเหมือนสมัยนี้มันก็แข่งอย่างเดียวแค่เราขี่ไปดูเฉย
ใช่ ใช่ไหมเออมัน
ใช่แต่เดี๋ยวนี้มันมีให้
ไอซ้อม
ไม่มันมีแบบรายการแข่งเขาจะมีให้แว้นให้เด็กจากท้องถนนนะเข้าไปแว้นในสนามมันก็จะปลอดภัยอะไรเงี้ยแต่สมัยก่อนพวกรายการแม็กซิมัมคือเราแค่ขี่รถจากบ้านไปอ่ะ
ครับ อืม
เราไปดูเฉย
ครับ
เราก็เนี่ยเราก็บิดตามทางเจอพวกใครก็บิดแต่อย่างนั้นอ่ะมันไม่มีให้แข่งแต่เดี๋ยวนี้รายการเขาจัดเหมือนรณรงค์ให้
อ่าฮะเออเออ
เด็กแว้นตามท้องถนนเข้าไปในสนาม
ครับ เข้าไปนะ ถ้างั้นก็ทันยุค MMC ด้วย
MNT ทันครับผมก็ test อยู่
ก็เคยขี่
ไปเคยไปขี่รถพี่แถวเนี้ยชื่อร้านพี่หนูรังสิตอะไรเงี้ยอยู่แถวบ้านเนี่ยครับ
อ๋อ
ก็ทำให้ขี่แต่ก็ยังขี่มันก็เราก็แค่ขี่ถนนเถื่อนเราขี่ไม่รู้การรถไม่รู้อะไรมัน test
ครับ
เป็นถนนเถื่อน MMC
พอมาทำรถแข่งเองตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำเป็นรูปแบบของทีมชัดเจนไหมหรือทำ
ใช่ใช่ยัง
เนาะก็ทำแบบตาม
ทำก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้ไม่ได้ก็คือไปวิ่งอะไรครั้งแรกก็ไป
สไตล์เรา
เอาอะไรดำของเตยอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ก็ไปทำมาก็ประกอบแล้วก็ดูพี่สมชายจำมามั่งอะไรมั่งแล้วก็มาดูประกอบไปครั้งแรกก็ไปแข่งแม็กซิมัมก็น่าจะ
อืม
ตอนนั้นน่าจะได้ที่สองรถพังก่อน
อืม โอ้โห
รถก้านขาดก่อนพี่เล็กได้ที่หนึ่ง
อืม
พี่เล็กนนท์ได้ที่หนึ่ง
ครับ
ผมได้ที่สองสนามแรกที่ผมทำอ่ะ
ครับ
แต่ผมได้ max speed ด้วย
โอ้โห
วิ่ง11.4 11.4เท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่
ครับ เมื่อก่อนขี่402เมตร
ใช่ครับ402เมตรโซนิกก็ผมก็จะได้ ผมได้ที่สองแต่เวลาที่เร็วที่สุดอ่ะมันอยู่กับผม
โอ้โห
ก็คือได้มาถ้วยก็ยังมีอยู่เลยตรงนั้นอ่ะถ้วยแรก
โอ้โห ถ้าอย่างนี้เมื่อก่อนมันเป็นรูปแบบของการชิงไฟออก
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วแต่คนขี่เนี่ย
ใช่เมื่อก่อนชิงไฟอารมณ์ชิงไฟเป็นไงบ้างครับ
ชิงไฟ ใช่อารมณ์ชิงไฟถ้าเป็นชิงไฟมันก็จะเก่งๆหน่อยแหละพี่
ครับ
มันก็ถ้าเป็นคนขี่ก็สมาธิต้องดีอ่ะ
นะ
ต้องนอนต้องอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นช่างก็ต้องลุ้นค่าตัวขี่มันยังไงออกช้ากว่าเขาไหมอะไรแบบเนี้ย
แต่ถ้างั้นช่างบอมก็ได้เปรียบเลยก็คือเราขี่เองด้วย แล้วก็ทำรถเองด้วย
ใช่ใช่แล้วก่อนผมว่าเวลาขี่เสร็จผมก็ไปลองขี่ที่สนามลองขี่แต่ไม่ได้ไปขี่กับไฟนะ
ครับ
เพราะตัวผมเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
อืม
ผมก็มาขี่ลองดูอาการรถเฉยๆแล้วผมก็มาให้
ให้ตัวขี่
เด็กขี่ใช่ครับ
เมื่อก่อนใครขี่ให้เราบ้างครับ
แต่ก่อนที่ทำรถแรกๆลูกน้องโกลานบางปะอินน่ะชื่อไอ้ปิ๊กโคราชอะไรนะครับเขามาขี่รถให้ใช่ครับ
อืม ครับ ขี่ให้ อืม
แล้วตอนหลังก็จะมาเป็นไอ้เป้าบินมาขี่ให้
ครับครับ
ใช่เป้าบินขี่ให้แล้วก็ มันก็ไล่มาเรื่อยๆนะแล้วก็เก่งยุทธิพงศ์แล้วก็อาร์ตแม่กองอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ใช้อาร์ตแม่กองขี่อยู่ในทีมเลย
อ๋อ ครับ
คืออาร์ตแม่กองขี่คนเดียวแหละเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ขี่หลายคนอะไรเงี้ย
อืม
เพราะเราจะได้ไล่ถูกว่าอาร์ตแม่กองขี่สไตล์นี้แล้วก็ทำ
เราทำสไตล์นี้
ใช่ครับ
มันจะเหมือนกับรุ่นเมื่อก่อนนะที่ตัวขี่จะอยู่ประจำทีมแข่งเลย
ใช่ใช่ใช่แต่เดี๋ยวนี้มันตัวขี่มันน้อย
เนาะ ครับ
และทีมแข่งมันเยอะ
ครับ
มันก็เลยต้อง มันต้องเลยก็ต้องขี่ได้หลายคันอะไรเงี้ย
ตามสภาพกันไปอะเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ทีมมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างจริงๆเมื่อไหร่ครับ
เป็นรูปเป็นร่างจริงๆก็ตั้งแต่เข้าที่สองมาแล้วครับสนามแรกก็เลยทำทุกไอ้นี่เลย
ก็เลยมุ่งมั่นเลย
ใช่ครับทำมามันก็ติดมันจะติดที่หนึ่งมั่งที่สองก็ติดเยอะแรกๆก็ติดมาอยู่ครับ
อืม
แล้วก็ขยับมาเป็นสองวาล์ว open เป็นรถมีเปลือกทีนี้ก็มาทำเป็นซูเปอร์แล้ว
ครับ อ่าอ่าอ่า
ซูเปอร์สองวาล์ว
อ่าฮะ
ไปแข่งสมัยก่อนเก่งยุทธิพงษ์แข่งให้อยู่ครับ
อือหือ
ก็มันก็ อย่างมันรถมันก็มีติดทุกสนามอะพี่
ครับ
ก็มีติดทุกสนามติดที่สองมั่งที่หนึ่งที่สามที่สี่มันก็ปะปนกันไปแล้วแต่จังหวะและโอกาส
อืม อือหือ ช่างบอมชื่อของช่างบอมรังสิตเริ่มมาติดในยุคไหน
ก็น่าจะ นั่นแหละแม็กซิมัมนะครับน่าจะ
นะ
ไม่แม็กซิมัมก็ไม่เท่าไหร่ มา NGO ดิ
NGO
NGO เขาทำรถกันตั้งนานแล้วพวกคนอื่นอ่ะ ผมทำสนามแรก Super Open เก่งชุติพงษ์ขี่ให้
ครับ
แล้ววันนั้นผมอะได้ที่หนึ่ง
เออ
ทำมันวิ่งเท่าไหร่นะ 10.6 ได้ที่หนึ่งครั้งแรกเลยผมทำรถซูเปอร์แต่ผมก็ทำสองวาล์วอยู่แหละป่ะปนแล้วเนี้ยก็ขยับมาทำซูเปอร์
ครับ ฮะ ครับ
402 เมตรของ5ก็วิ่ง10.6 เก่งชุติพงษ์ขี่
อื้อหื
ก็ได้ที่หนึ่งที่
อ
NGO ทีนี้ก็เลยแบบนายทุนก็เห็นใน
จุดเกิดเลย
เพราะ NGO มันจะมีเพจมีอะไรคนเขาจะติดตามอยู่เยอะ
ครับ ฮะ
ก็จะกลายเป็นแบบว่า นายทุนก็เห็นเราทำแล้วเราก็เริ่มมั่นใจแล้วเราติดแล้วเราติดแล้วเริ่มมั่นใจแล้วเราก็ไล่ทำแล้วเราทำอ่ะเราทำรถแบบ
เขาก็เริ่มอ่าฮะ อืม
เราทำซูเปอร์เลยอ่ะรุ่นที่แรงที่สุดเราก็ทำเลยอ่ะ
ครับ
เราไม่ได้ทำตั้งแต่พวก
อืม เราไม่ได้ค่อยๆขยับเออ
ลูก 53ลูก53 52อะไรเงี้ยคือเราทำซูเปอร์รุ่นที่แรงที่สุดคนมันก็จะจดจำได้ง่ายขึ้น
โอ้โห
ต่างประเทศต่างอะไรก็ขายของขายเครื่องมันก็
เออ ต่างประเทศใช่
จดจำได้ขึ้น
รู้จักไปถึงอินโดมาเลฟิลิปปินส์นู่นเลยนะ
ใช่เวียดนามลูกค้าก็เยอะ
เวียดนาม
มีอยู่ครับ
โห
มันก็จะกลายมันก็เลยก็นี้ก็เลยทำซูเปอร์เลยเพราะว่าทำรถผมไม่ชอบความเร็ว
แล้ว ครับ
แล้วรุ่นซูเปอร์เป็นรุ่นที่เร็วที่สุ
ฮะ
ดในรายการเราแบบเราชอบเลยแล้วก็แบบมันไม่มีปิดกั้นกติกาอะไรแบบเนี้ย
ใช่ มันทุกอย่างใส่ได้หมด
ทุกอย่างเปิด open เรามีความคิดเท่าไหร่เราใส่ไปเลย
โอ้โห
อย่างนี้
แล้วหลังจากที่อ่ะต้องบอกว่า เรื่องทีมประสบความสำเร็จแล้วแล้วการมาเปิดร้านนี่มาเริ่มช่วงไหนครับ
ใช่ เปิดร้านมาเริ่มช่วงไหน ก็ตั้งแต่ แข่งแม็กซิมัมได้นิดนิดหน่อยๆก็เริ่มซื้อเครื่องมือทำเองตั้งแต่เราเริ่มทำรถเราแหละครับ
อ๋อก็คือ
ตั้งแต่เราเพิ่งทำสอง X Speed อะสองวาล์วอะเพิ่งทำมันก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆแล้วก็ไปเข้า
ทำมาพร้อมๆกัน ครับ
NGO เนี่ยแหละ เข้า NGO ครั้งได้ที่หนึ่งเขาก็นายทุนก็ยิ่งเห็น
อ๋อ
แล้วนี้ผมก็เริ่มเราเริ่มมีนายทุนเสร็จนายทุนก็บอกให้ไปแข่งนี่ไปนี่ช่วยค่าน้ำมันช่วยอะไรก็คือ
ครับ
support เราอะ
อืม ครับโอ้โห
มีร้านท่อ สูตรอ้วนอเงิน
ฮะ
อะไรเงี้ยแล้วก็มีพวกสนับสนุนก็มีเจริญผลเจเกสชลบุรี
อืม อืม ครับ
แล้วก็วงล้อเอตองอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันก็เลยไปแล้วผมก็คือไปแข่ง
อืม อืม
NGO คือได้ที่หนึ่งแล้วนี่ผมก็ไล่แข่ง NGO
อืม
แล้วเขาจัด อันดับ เขา
สิบเซียนอย่างงี้ป่ะ
ไม่เขาจัดเก็บคะแนนประจำปี
อ่าฮะ
ตั้งแต่มกราจนธันวาถ้ารถใครคะแนนนำเราก็ได้ถ้วยประจำปีเหมือนได้ถ้วยประจำปีผมก็ได้
ครับ
NGO
อืม
ถ้วย NGO เก็บคะแนนนะครับ
ครับ
เก็บคะแนนตั้งแต่มกราจนธันวาถ้วยซุปแล้วมันเป็นรุ่นที่
อ๋อ ครับ
Super Open ก็คือถ้าเราคะแนนเรานำตั้งแต่ เรานำตอนไหนก็ได้แต่ตอนรวมมาปลายปีแล้วคะแนนเรามากสุดเราก็ได้ถ้วยประจำปีก็ที่มันก็ภูมิใจอันนี้แหละพี่
ก็ 8 ปีอะมากที่สุด อืม ครับอ๋อ
มันก็เป็นของ NGO ด้วยถ้วยก็จะอยู่ตรงนู้น
ฮะ อีก การแข่งขันหนึ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะจำได้ก็คือ ชิงเงินแสน
ใช่ใช่พี่
โหอันนั้นก็ปังเลยนะ
ชิง ชิงเงินแสนก็จะ เขารายการ NGO อีก
ครับ
ก็ตั้งมาเลยรถมันคือเขาก็ดีนะเขาดันพวกทีมช่างให้มีความ
ครับ
พัฒนา
อืม
มันวิ่งกันอยู่ประมาณ 10.0 10.1 10.2 แล้วก่อนรถพวกผมก็วิ่งกันอยู่แค่เนี้ยมันก็วิ่งกันอยู่หลายๆช่างก็วิ่งอยู่แค่นี้
อืม ฮะ ฮะ
แล้ววันนี้ NGO เขาก็ประกาศมานะใครแตะเลข9คนแรก
เออ
จะได้ NGO จะเอาเงินน่ะเงินสดของพวกทีมงานเขาอะ
ฮะ
คือแจกเลย100,000
100,000
อันนี้ช่างก็ไล่รถกันใหญ่เลย
เออเออเออ
ช่างก็ไล่อย่างพวกช่างจ้อยบางเซพวกคนอื่นที่ทำซุปเปอร์เพก็มาไล่บี้กันเลยว่ารถใครมันวิ่งได้อะไรเงี้ย
แล้วก็ไล่กันอยู่นะ ฮะ ฮะ
รถใครวิ่งได้ใครอยาก ใครรถใครแตะเลข9มันก็เงินมันเยอะ
ครับ
มันก็มีความแบบว่าเราต้องไล่ไว้
โอ้โห
คนอื่นเขาไล่กันเราก็ต้องไล่เผื่อเราจะมีหวังอะไรเงี้ย
เออ เออ
เราก็ไม่ได้หวังหรอกครับมันอยู่ที่คนขี่พอดีอาร์ตแม่กองจังหวะ
เออ อ๋อวันนั้นอาร์ตขี่
อาร์ตมาขี่ให้ผมนานแล้ว
อืม
จังหวะมันก็ได้ที่ของห้าจังหวะก็เหมือน รถซ้อมก็ไม่มีนะเลข9อ่ะ
อืมอืม
ซ้อมก็วิ่งแค่ 11.0 11.0 11.0 11.1 ก็จังหวะแบบว่าคนขี่ก็แบบมันตัวเงินมันเยอะนะ
ครับ ฮะ
มันก็คือเขาก็แบบว่าเราก็ทำให้เต็มที่ได้ไม่ได้ก็ว่าอีกที
อืม
อาร์ตแม่กองก็ขี่วิ่งอยู่9 9 9 9 9 8 หรือ 99 เท่าไหร่นี่แหละก็คือก็แสนแตกเลย
โอ้โห
NGO เขาก็แจกตรงนั้นเลย100,000พี่
โอ้โห
เขาก็แจกมา100,000
โห วันนั้นอาร์ตขี่
ใช่ครับ
วันนั้นเราอัดฉีดตัวขี่ด้วยไหม
ไม่ก็เหมือนอยู่กันไม่ได้ไปอัดฉีดหรอกเราก็ต้องแบ่งกันอยู่แล้ว
อ่ามันก็อ่า
ว่าเราได้ก็คือถ้าอาร์ตขี่ได้เราก็ต้องแบ่งเราไม่ได้เอาคนเดียวเราก็คือแบ่งให้คนขี่
เนาะ ทีมด้วยเนาะทีมงานเราด้วยโอ้โห
ใช่ ก็คืออาร์ตมันก็ไม่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะไอ้นี่หรอกเพราะว่ามันซ้อมไม่เห็นเลข9เลย
อืม วันสองไม่เห็นเลขเก้าเลย
ใช่ไม่เห็นเลยก็เห็นประมาณ 11.0 11.0 11.0 ใช่ครับ
วะ
แต่ตอนแข่งก็ทีนี้เราไม่ได้คิดอะไรอ่ะ ผมก็ยังแบบแล้วก่อนมันถ้าใครวิ่งเลข9คันแรกมันก็คือรถมันเร็วพัฒนา
ใช่
NGO พัฒนามาก็ผมก็ได้มา100,000
วันนั้นเป็นชิงไฟด้วยไหม
ไม่ชิงครับไม่ชิงครับ
ไม่ชิงพิงไม่ได้ชิงนะ
เวลาดีที่สุดเหมือนตอนนี้แหละ แต่
อ๋อ
เหมือน NGO เขาแบบ มันปลุกใจให้พัฒนาให้แรงอะไรเงี้ย
โอ้โห แสนแรกเลยไหมอันนั้น
แสนแรกครับ
แสนแรกเลยที่
แล้วก็มี แสนแรกที่เป็นรถขบู และยุคแสนแรกแจกและ
ครับ
NGO ก็จะไอ้นี่อีก NGO ก็จะให้ ตั้งโจทย์ให้เลขต่ำกว่านี้อีก
โอ้โห
คือใครแตะเลข9ได้100,000 NGO ก็ตั้งมาเลย
ฮะ
ใครแตะ 9.5 ได้ 100,000 แล้วทีนี้ผมว่าเวลาตั้งโจทย์มาเหมือนเขาก็ดีนะเขารายการก็เหมือนจะพัฒนาวงการให้รถไทยมันเร็วขึ้น
โอ้โห เออ เออ
รายการ AGO มันก็จะพัฒนาให้เร็วขึ้นแล้วเขาแจกเขาจ่ายมา
จ่ายเลย
จ่ายเลยแล้วท่านี้ก็ไล่รถหัวฉีดผมก็ไล่อยู่แบบจะแข่งที่เมืองกาญแล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ฮะ
ไปแข่งก็ซ้อมคลอง14อะไรมันก็ไม่ได้มันก็วิ่งอยู่ 97 98 97 98ผมก็ไม่มันก็เพราะตอนนั้นผมก็ไม่มั่นใจเลยเพราะรถหัวฉีดเพิ่งเปลี่ยนระบบเป็นหัวฉีดแล้วเราไม่ค่อยเก่ง
อืมอืมอืม อืม อ๋อ ครับ
เรื่องพวกนั้น เราก็ไปซ้อมเมืองกาญวันเสาร์
ครับ
แข่งวันอาทิตย์ไปซ้อมวันเสาร์ ซ้อมที่เมืองกาญอีกเราก็เน้นแก่รุ่นเนี้ยเราก็เหมือนแบบเราก็
มีหวังอะนะ
แบบว่าเอ้ยเวลามันก็
หวังอะ
รถมันก็ถึงเส้นอะไรมันก็ได้เราก็กลมอะไรเงี้ยก็
ฮะ
ไป test ที่เมืองกาญตอนซ้อมเขาเปิดซ้อมก่อนวันเสาร์
ฮะ
วันอาทิตย์แข่งซ้อมไปอีกก้านขาดอีก
โอ้โห
ก้านขาดอีกผมว่าผมเป็นคนผมส่วนตัวผมชอบทำเครื่องอะไว้หลายตัวไม่ได้เครื่องของนายทุนไม่อะไรผมก็จะทำลองไว้
ครับ อืม
ผมมีอะไรอันนี้เครื่องประจำรถนี้
อื
อันนี้
ม
ก็จะเป็นอันนี้ เป็นรถ
ฮะ
ทำไว้แบบอันนี้มันจะเป็นอย่างนี้อันนี้เกียร์ไม่เหมือนกันลูกใหญ่กว่าอันนี้เขาเหวี่ยงอะไรเงี้ยมันจะผมก็ทำปากแล้วผมก็เอาเครื่องที่นู่นอ่ะ
ครับ อืม ฮะ
เพราะผมรู้ที่ฝาตัวนี้มันวิ่งได้ผมก็เอาเครื่องมาผสมผสานกัน
ฮะ
ผสมผสาน test อีกคืนนั้นแหละก็คือไป test หัวค่ำพังก้านขาดปุ๊บยกเครื่องลง
โอ้โห
เอาท่อนล่างอีกอันนึงมาใส่แต่ฝาไม่เป็นไรก็เอาฝาใส่เอาเสื้อที่ตีปอกผมจะตีปอกไปแบบพวกเนี้ยก็ไปวางตีปอกอีก
โอ้โห ฮะ
test อีกลูกแตกอีก
โอ้โห
ลูกแตกก้านงอ
โอ้โห
ทางนี้ test ไม่ได้แล้ว
มาทุกอย่างเลย
ทางนี้ test ไม่ได้แล้วในวันเดียวกัน ผมก็แบบเฮ้ยแม่งก็ถอดแล้วแม่งก็พังเดี๋ยวพังแล้วรถในโตครั้งแรกอ่ะ
ฮะ เออ
ไปอยู่เมืองกาญผมก็ พอดีรู้จักกับพวกพี่แบงค์เมืองกาญ
อืมครับ
เขามีโรงกลึง
ครับ
ผมก็ไปนอนอยู่แถวบ้านเขาก็ตอนแรกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกแข่งรุ่นอื่นเพราะแต่ก่อนผมทำรถหลายรุ่นไง
อืม ฮะ
ตั๊กแตน6 ชัก 3เวฟแวนทำอะไรเงี้ยผมก็เลยเอ้ยไม่เป็นไรก็คือไม่ต้องเดี๋ยวแข่งรุ่นอื่นก็ได้
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยแต่พอดีมันลูกน้องพวกลูกน้องอะไรเงี้ยมันก็ทำเลยไหนๆแล้วก็มาแล้วอะไรพวกลูกน้องเรามีลูกน้องพวกนี้มันดีอยู่แล้วมันอยู่เคียงข้างมันอยู่เคียงข้างตลอด
มานะ เออ เออ อืมอืม
พวกลูกน้องพวกน้องพวกอะไรเงี้ยแล้วหลายคนมันก็ช่วยกันหลายๆคนแบบถ้าเราคนเดียวเราก็ไปไม่ได้นะ
นะ นะอืม
มันก็ช่วยกันก็ไปผ่าเครื่องที่ห้องพักเขาเละเละหมดน้ำมัน
นะแล้ว
ที่เมืองกาญก็ผ่าเครื่องกันผ่าเครื่องเสร็จผมก็ ให้ลูกน้องล้างอะไหล่ผมก็วิ่งมาบ้านพี่แบงค์เพราะเขาเหวี่ยงมีแค่ตัวเดียวผมโทรถามเขามีก้านไหมไอแซเขาบอกเขามีก็มาเป็นก้านไอแซใส่กันไม่ได้อีกเป็นก้านอีกเป็นก้าน
อืม
VR เขาไม่มี
ครับ
VR ใส่ไม่ได้ผมก็มีเครื่องอีกตัวหนึ่งผมก็ผ่า เอาเข้าเหวี่ยงตัวเนี้ย
ครับ
ปาดก้านออกเพราะว่าก้านตัวเนี้ยเราเห็นเวลาหน่อยนึงแล้วว่ามันใกล้ๆจะดีกว่าถ้าเราเปลี่ยนเขาเหวี่ยงเลยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันก็เลยมาให้เขา
ครับ อ่า โอ้ อืม
อัดเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งอะไปแข่ง ก็ไปลานดินอยู่เราก็ไม่ได้มีเวลาซ้อมอะไรเงี้ย
ฮะ
รอบแรกมันวิ่งอยู่ 9.7 เราก็เอ้ยมีหวังแล้วมันก็ใกล้ไปรถยังไม่ถึงเส้น
โอ้โห โหรอบร้านแรก 9.7เลยนะ
ใช่ มัน 9.7 แล้วอาบอกพี่วิ่งได้ แต่รถมันทำในตัวแรกๆเราก็เสี่ยงอะเรากลัวมันพังอะตอนนี้ถึงพี่ถึงเส้นแล้วพี่เพิ่มน้ำมันให้หน่อยพี่ลงสเตอร์ให้หน่อยพี่เปลี่ยนท่อให้หน่อยอาร์ตมันก็จะคุยกับเรา
ฮะ อืม อ่า อ่า
ผมก็ทำอย่างที่บอกรอบสองก็เน้นทีนี้วิ่ง95เลย
โอ้โห
ใช่วิ่ง95ก็ NGO ก็ได้แสนได้แจกแสนมาอีกผมก็ได้แสนที่สอง
โอ้โห
ใช่ครับที่เมืองกาญ
โอ้โห
ใช่มันต้องหาเพราะว่าถ้ามันมีไม่รู้ในเฟซมันจะมีบรรยากาศอยู่ที่วิ่ง9 9แรกกับ95
ครับ
คนเขาก็แบบร่วมดีใจกันเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ยังไม่เคยเห็นตอนนั้นอะที่รถเร็วๆขนาดเนี้ย
อือหือ อ่า
เราก็เพิ่งเห็นเนี้ยแต่นี้มันก็พัฒนาไปต่ำกว่า95อยู่แล้ว
ครับ
แต่มันก็เราก็ได้แสนที่สองแล้วเขาก็แจกเลยนะ
โอ้โหโอ้ยกว่าจะได้มา
ใช่ใน YouTube น่าจะมีนะที่ผมไปแข่ง
ไม่ใช่ง่ายนะโอ้โหยิ่งสนามที่เมืองกาญนี่แบบโอ้โห
โอ้โห พัง พังยับเลยอย่างของห้าสนามของห้าเป็นรถขบูมันไม่พังหรอก
ฮะ
มันไล่ไปเหอะเพราะว่ามันเป็นน้ำมันออกเทน
ครับ
แต่อันนี้เป็นน้ำมันไนโตรโอ้โห
อืม
ไม่ไหวแม่งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ก้านงอมั่งพังอะไรแบบนี้
โอ้โห
หลายอย่าง
เอาละครับโอ้โหผ่านช่วงพีค นี่แหละสองรายการหลักๆนี้ก็เลยทำให้เรายิ่งเป็นดังพลุแตกเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ ยิ่งแบบ ลูกค้าต่างประเทศ
รู้จักกันเยอะมากขึ้น
เริ่มรู้จักครับ ก็ได้ถ้วยประจำปี NGO
อืม
รุ่น Super Open มันก็เป็นรุ่น Super Open ที่นี่อยู่แล้ว
ฮะ
แล้วก็มาได้200,000นี้
อือหือ
แล้วนี้เราก็แข่งทุกสนามอะก็ติดมั่งที่หนึ่งมั่งที่สองที่สาม
ครับ อืม
NGO ก็น่าจะถ้าคนติดตามเขาก็น่าจะรู้อยู่
ครับ เออครับ
มันก็ต้องมีบ้างอะไร
อ่ะหลังจากที่ ประสบความสำเร็จในเรื่องการแข่งเงินแสนกันไปแล้ว อะไรที่เป็นชื่อของช่างบอมเองตอนนี้ ทำอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็ที่ทางของผมเองก็จะมีแคมนะ
ครับ
แคมที่แบบว่าเจียเองหาเองอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
แล้วก็มีพวกเสื้อตีปอกทำอะไรเงี้ยมันก็ทำหลายหลายอย่างเราก็เป็นเหมือนพวก
อืม
โลกึงแต่ส่งก็มีลูกค้าส่งมาทำ
ครับ
แต่เราก็ยังไม่ครบวงจรมันก็ไม่มีที่ทำฝาอะไรเงี้
อืม
ยข้อเหวี่ยงอะไรเงี้ยเราก็ทำเองได้
ในอนาคตมีทำฝาแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มซื้อทีละอย่างอะไรเงี้ยส่วนมากตอนแรกจะ
ครับ
ซื้อมาทำเฉพาะรถแข่ง
ครับ
ไม่ได้รับงานหน้าร้านทำเฉพาะรถแข่งเราเวลาพังรถมีปัญหาเราทำได้เลยกลางคืนร้านปิดแล้วทำได้เลยแต่ทีนี้ก็มีแบบเพื่อนๆเพื่อนๆช่างๆอะไรเงี้ยเขาก็เอาของมาให้เราทำเราพอทำได้อันนี้ก็เลยเราก็เลยรับงานเลย
อืม ครับ อืม อืม อื
ตีปอกจัดอะไรให้เป็นเซตอะไรแบบเนี้ย
ม อ๋อก็คือมี
camshaft
อะไรเซ็ตขายด้วยนะ
ใช่ครับ เป็นลายเซตก็คือ พร้อมประกอบเราแยงไปให้อะไรเงี้ยแล้วก็บางช่างบางคนเขาก็มาซื้อไปแยงเอง
ฮะ ครับ
มาซื้อก็มีหลายอย่างเพราะเรามีขายก็เกือบครบอ่ะ
อืมตอนนี้ถ้าพูดถึงฐานลูกค้าในบ้านเราเองก็ทั่วประเทศ
ใช่ครับก็มีสั่งตลอดก็แฟนผมก็ส่งทุกวัน
อืมอืม
ส่งแล้วก็มีต่างประเทศก็จะมีประจำเลยคือ เวียดนาม
เวียดนาม
เพิ่งส่งไปเพิ่งส่งไปเพิ่งส่งไปของเพิ่งถึง
อือหือ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือผมกำลังอยากจะให้เพื่อนๆฟังว่าช่างบอมเองไม่ได้จบช่างเครื่องมาไม่ได้เรียนช่างยนต์มาด้วยจบม.3 แต่สามารถ พลิก พลิกตัวเองขึ้นมาจนประสบความสำเร็จในเรื่องการแข่งขันรถได้จากความชอบเอาความชอบนี่แหละมาเป็นอาชีพ
ใช่
โอ้โหเจ๋งอ่ะโอ้ยแล้วช่างบอมกว่าจะเข้าใจในเรื่องของระบบช่างเครื่องยนต์นี่นานไหมครับ
นานนะพี่ก็ลองผิดลองถูกไปเยอะอะ
นะ
ถ้าแล้วที่พี่ลองคิดดูเนี่ยเป็นรุ่น Super Open
ใช่
รุ่น Super Open ไม่มีกติกาเรายัดไปแล้วของพังเสียหายเยอะแยะเลยกว่าเรา
โอ้โห
จะหาเจอแต่ละอย่างอะ กว่าเราจะหาเจอแต่ละอย่างถ้าเป็นรถกติกาลูก66อย่างเงี้ยมันก็ยัง
อืม
เราก็รู้อะแต่ลูกนั้นไม่รู้ว่าช่างคนนี้ลูกอะไรอันนี้ลูกอะไรเพราะทำมันทำไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ครับ อืม ใช่ใช่
ต่างคนต่างหาต่างคนต่างไล่ก็ต้องเอาให้ดีที่สุดเพราะมันเป็นรุ่นที่เร็วที่สุดในรายการเนี่ยผมก็เลยชอบไงความเร็วพี่
อืม อืม ครับ
บางครั้งก็แม่งพังมั่งรถไม่เข้ามั่งอะไรมันก็มีแล้วแต่โอกาส
มีการแข่งขันอันไหนที่เรารู้สึกว่าไปแข่งแล้วแม่งท้ออ่ะแม่งไม่ไหวแล้วเบื่อไหม
ก็มีที่ทำหัวฉีดแรกๆแหละ ผมไม่เข้าใจไงคือทำรถแม่ง
อ๋อ ครับ
แบบรถไม่เข้า2-3สนามติดเลยคือเราไม่เข้าใจ
ฮะ อืม
รถพังมั่งหัวยกแข้งร้าวก้านขาดอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้เราก็เอาจากตรงนั้นมาทำพัฒนาเราก็ไปได้มาเลย
กว่า
อย่างนี้
กว่าเราที่เราจะเข้าใจในเรื่องระบบหัวฉีดนานไหมครับตอนนั้น
ก็นานอยู่นะพี่หลายเดือนอยู่นะ
ครับ
เราก็ต้องศึกษาบางทีเราก็ไปถามพวก รถยนต์ด้วยคนพี่ๆที่ทำรถยนต์แล้วก็
อืม
นายทุนที่ทำรถยนต์
อืม
เขาก็แบบว่าเขาก็หาข้อมูลมาให้เพราะเราไปคนเดียวมันไปไม่ได้อยู่แล้ว
อืม โอ้โห
มันก็ต้องช่วยกันหลายๆอย่างแล้วอยู่ที่ความขยันของเราด้วย
เนาะ
ใช่
โอ้โห
แต่มันต้องซ้อมรถบ่อยๆ
ครับ
อะไรเงี้ยครับแต่ก็มันก็ได้เพราะว่าตอนนี้มันก็ถือว่ามันก็โอเคนะซูเปอร์ก็โอเคระดับหนึ่งแต่ตอนนี้ผมกำลังขึ้นเครื่องใหม่อีก3ตัว
ครับ ครับ
คือทำแหวกจากไอตัวรถที่วิ่งได้เลยเพราะรถคันที่วิ่งได้ผมก็ไปได้ที่1ที่คลอง14ไงที่วิ่ง57แล้วก็ไปที่ใต้
ครับ อืม
NGO ก็ได้ที่1
อืม เอาละครับ
มันก็มีตลอดเดี๋ยวพัฒนาตัวไหนก็
ฮะ
เดี๋ยวมาบอกพี่ก็มาเดี๋ยวมาบอกกับพี่แหละจะได้มาพัฒนา
ได้ครับขอบคุณครับ แล้วตอนเนี้ยต้องบอกก่อนว่าที่ร้านเองมีครบในเรื่องในเรื่องของสี่จังหวะนี่แทบครบเลยไหม
ครบเลยครับ
ครบเลย
ทุกอย่าง
สองวาล์วสี่วาล์วไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนไหนของเครื่องยนต์
มีหมดเลย ใช่ ใช่ครับแต่ถ้าไหนไม่มีอย่างเสื้อตีปอกรุ่นไหนไม่มีก็มาทิ้งไว้รอวันสองวันก็เดี๋ยวทำส่งกลับไป
ก็ได้แล้ว อืม
แต่ถ้าไหนมีเลยก็ สับกันได้เลย
ปรับได้สับได้เลยนะครับ
เอามาสับของใกล้เคียงกันอย่างฝาเนี้ยสภาพแบบเนี้ยคือสับได้เลยอะไรเงี้ยครับมี
ครับงานแก้
สับซื้อขาดอะไรได้หมด
งานแก้ไขเข้ามาเยอะไหมครับ
งานแก้ไขแบบไหนพี่
พวกสี่วาล์วสี่จังหวะอย่างเงี้ยครับงานแก้ไขงาน
งานซ่อมงานแต่งก็เยอะนะพี่รถจอดอยู่เยอะแต่ตัวเนี้ยจะเป็นเวฟ
ใช่ เวฟ
เยอะที่ร้านตอนนี้เวฟจอดเยอะเลย
ฮะ
เพราะว่าตอนนี้ผมก็ทำกำลังทำแต่ยังไม่เสร็จผมทำเว็บแวนโอเพนตลอเว็บตลออะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ
งานที่ร้านมันเยอะผมก็จะเคลียร์งานที่ร้านก่อนซ้อมรถยังไม่ค่อยได้ไปซ้อมเลย
อืม นั่นสิแต่ งานเยอะจริงนะครับมาทีไรนี่
ใช่พี่เห็นมันไม่ว่างเลย
<laughs>
ก็อยากจะทำรถแข่งก็อยากจะเคลียร์งานลูกค้าให้เสร็จเราก็จะได้ทำรถแข่งเพราะว่าผมก็ทำรถแข่งเตรียมไว้เป็น
นะ
NGO ที่ใต้จากอันดับ10เซียนน่าจะหาดใหญ่
ครับ อืม
ผมก็ทำเก็บไว้แล้วทำเครื่องขึ้นมาใหม่
ครับ
แล้วก็เหลือไว้เทสอะไรเงี้ยครับ นายทุนเขาก็ให้ไปอยู่สนามนี้เขาก็พร้อม
โอ้โห อืม ถามอีกนิดนึง ทำไมถึงเป็นโลโก้
มาริโอ
มาริโอ
ก็ที่ผมไปแข่งนะน่าจะ ประมาณที่แข่ง NGO แรกๆแต่ก่อนพวกโคศกเขาเป็นนากาโนตเนี่ยไม่ใช่ปอกบ้านปูนตอนเนี้ย
ฮะ
เขาก็บอกว่าหน้าเขาก็เรียกผมมาตั้งแต่นั้นนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเขาบอกว่าเหมือนมาริโอเขาก็เรียกมาริโอ
เหรอ เหรอ
มาริโอบอมรังสิตอะไรเงี้ย
เหรอครับ
ครับเขาก็เรียกมาตั้งแต่ประกาศ
เหรอ
NGO มันก็เหมือนมันก็มาพร้อมชื่อมาพร้อมกับเราที่เราแจ้งเกิดอะไรเลย
<laughs> เราก็เลยจับตรงนั้นแหละมา
ใช่มันก็เลย
เป็นโลโก้เราด้วย
ใช่ใช่ครับมันเป็นโลโก้ทำสติ๊กเกอร์ทำอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นเลย
อ๋อเอาละครับก็ได้เห็นกันไปแล้วครับ ต้องบอกว่าช่างบอมนี่ เกิดมากับสี่จังหวะเลยไหม
ใช่ครับสี่จังหวะทำสี่จังหวะก็ทำทุกรุ่นแหละทำมิโอก็ทำแต่ก่อนมิโอทำแข่งก็ทำ
นะ อ่ะฮะ อื้อหือ
มิโอก็มีติดมั่งอะไรมีถ้วยมีอะไรครับก็
ครับ อื้อหือ
มาจากสี่จังหวะเลยแหละ
มาจากสี่จังหวะแล้ว
แต่สองจังหวะตอนนี้ก็ทำแต่ KR
ก็ทำนะ เออช่วงหลังๆก็เห็นมี KR เข้ามาเยอะนะ
เขาจะไปทริปกันอะไรเงี้ยผมก็พอทำได้ครับทำศึกษาอะไร
ไม่พอทำได้มั้งผมว่าทำได้แล้วมั้งโอ้โห
ก็เพราะว่าบอกกระดานก็เคยทำ
ครับ
อยู่ในบ้าน
ใช่ครับผมเห็น
แต่ผม มันไม่ใช่หน้างานเราพี่นะ
ครับ
ของเรามันต้องเป็นสี่จังหวะเราไปทำสองจังหวะนี้เราก็เหมือน นับหนึ่งใหม่อ่ะคนอื่นเขานับไปจะถึง100เราก็เพิ่งเริ่มทำ
อืม อือหือ
ตอนนี้เราก็เลยมันไม่ใช่ทางเราเราไม่มีของไม่มีอะไรไล่อะไรด้วย เราก็เลยทำสี่จังหวะเพราะสี่จังหวะมีของรถเป็นอะไรเรามีใส่ได้เลยแต่ถ้าสองจังหวะ
อืม ครบเลยนะ
คาวาเราก็ต้องหาต้องซื้อ
ครับ
แล้วถ้ามันไม่ใช่รถเราเองไปให้นายทุนเขาฝากบ่อยๆแล้วถ้าเราหาไม่เจอเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบเรา
มันก็ไหลออกไปเรื่อยอะนะ
มามันก็เลยแบบกลายเป็นเราแบบว่าไม่ดีทำรถไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม อ
นอืก
ม
ถ้าผมจะทำรถอ่ะผมต้องทำรถผมเอง
อืม
หาในรถผมเองเลยหาเลยว่าอันนี้ทำเป็นอย่างนี้ผมถึงไปถ่ายทอดใส่รถลูกค้าได้
ครับ
เพราะว่าถ้าผมไม่ได้หาเองผมไปเอาตังค์ลูกค้าออกอย่างพี่เป็นช่างพี่เอารถมาทำผมนะไอ้ที่ดับเบิลตังค์อีกแล้วดับเบิลตังค์อีกแล้วรถยังวิ่งไม่ได้เลยถูกป่ะพี่
<laughs> ใช่ ครับ
แต่ก็ต้องเข้าใจช่างช่างแม่งก็อยากให้วิ่งได้ทุกคันแหละไม่มีหรอกที่ใครเขาไม่อยากให้วิ่งใช่
นะ เออเอาครับ
มันก็เลยนี่ไปผมก็เลยรับทำตอนนี้ก็ทำสิ่งว่า KR ก็จะทำไปทิปไปแหละครับ
ครับ นะ
ก็ทำพอทำได้
โอเคได้ฟังเรื่องราวของช่างบอมมากันพอคร่าวๆแล้วนะครับกว่าจะมาเป็นช่างบอมวันนี้ไม่ได้จบช่างเครื่องด้วยจบม .3 แล้วก็มาทำรถเลยมาขี่รถแล้วก็ได้มาทำรถ
ใช่ใช่ ครับ
อาศัยครูรักพักจำกันมานี่แหละโหเจ๋งอะ
ใช่ใช่ใช่ ประสบการณ์
ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับ
ใช่
ก็เอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับส่วนเรื่องอะไรแน่นอนอย่างที่หลายคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วแหละว่า มีโดยเฉพาะ4จังหวะนี่มีครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แบบไหนหรือจะงานแก้ไขเรื่องไงก็แล้วแต่ช่างบอมเขาก็รับ service ให้ด้วย
ใช่พี่ ถ้าไหนไม่ครบเราก็ทำรอได้
ทำรอเลยรอได้เลยนะครับ
อ่า ใช่
แต่ในอนาคตนี่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกแหล่งหนึ่งแหละที่ครบ ในตอนนี้ก็เหลือแค่เครื่องทำฝาเท่านั้นเอง
ใช่ครับใช่
นะครับเพราะตอนแคมตอนนี้ก็มีแล้วแหละนะครับโอเคครับคงต้องขอบคุณช่างบอมมากที่วันนี้ได้มานั่งคุยกับ Stop Bike ครับ
ครับ
แล้วก็เผื่อเอาไว้เพื่อนๆที่ชอบเรื่องทำรถนะครับจบแค่ม.3 แต่สามารถมาประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำรถได้ นะครับ
ยังไงก็ปรึกษาได้พี่
ก็ เนาะ
ครับผม
ปรึกษาได้นะครับสำหรับช่างบอมเองก็ ในเพจอะไรก็เดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเผื่อมีอะไรก็โทรมาสอบถามช่างบอมได้นะครับ
ใช่ครับ อ่า ครับผม
วันนี้ก็คงขอบคุณช่างบอมมากครับที่ให้โอกาสที่มาได้นั่งคุยกันครับสวัสดีครับ
ครับ อ่าขอบคุณครับ ครับ